ครับสวัสดีครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้ผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็จะ ไม่มีอะไรมากมายครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับ อยู่ที่ร้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นคลิปส่งงานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่ร้านอยู่นะครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ร้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็มัวเร่งงานให้ลูกค้าอยู่นะครับ นี้คลิปนี้ก็จะเป็น ให้ดูงานหน้าร้านนะครับ งานหน้าร้านในรอบวันนะครับ ว่าวันนี้มีงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็มีงานอยู่10กว่าชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็จะบอกราคาไปพร้อมๆกันนะครับ มีงานอยู่10กว่าชิ้นนะครับ ทำคนเดียวก็ได้ประมาณนี้ครับ วันหนึ่งครับ ไปดูกันเลยครับ ครับนี่นะครับก็เป็นงานรอบวันนะครับที่ ได้ทำไว้วันนี้นะครับ ก็มีอยู่10กว่าชิ้นนะครับ งานชุดนี้ก็ ทำเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มาทยอยแต่งแล้วก็ขัดเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ประมาณวันหนึ่งนะครับ รอบวันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทำคนเดียวก็จะช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า งานแต่ละชิ้นนะครับ ไม่ค่อยที่จะเหมือนกันนะครับ ถ้าออกแบบแต่ละองค์แต่ละชิ้นก็ค่อนข้างที่จะช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ งานชิ้นแรกนะครับ นี่ครับ <coughs> เป็นเขี้ยวเสือแกะนะครับ เขี้ยวเสือนะครับ แกะเป็นรูปเสือนะครับ นี่ครับ เขี้ยวเสือแกะนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ เสือชิ้นนี้ผมเลี่ยมอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาท นะครับ ก็เตรียมส่งเย็นนี้เลยนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็เป็นครุฑนะครับ องค์กำลังสวยเลยนะครับ กำลังดีเลย สวยงามเลยทีเดียวครุฑตรงนี้นะครับ ลักษณะงานรูปหล่อแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่100 บาทนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ครับครุฑนะครับสวยๆเลย ชิ้นต่อมานะครับ เป็นพระกลิ่งนะครับพระกลิ่ง จับเข่าลอยองค์นะครับ เลี่ยมใสจับเข่าลอยองค์ โชว์รอบองค์เลยนะครับ ลักษณะงานพวกรูปหล่อพระกริ่งอย่างนี้นะครับผมก็จะจับเฉพาะบริเวณเข่านะครับด้านบนนี่ก็จะปล่อยลอยเลยนะครับ นี่ครับ พระกริ่งองค์นี้ก็อยู่ที่100นะครับ100 บาทนะครับก็ไม่ได้องค์ใหญ่มากนะครับไม่ค่อยใหญ่มากไม่ค่อยหนามากก็อยู่ที่100 บาทนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับเป็นรูปหล่อนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ รูปหล่อพระพุทธชินราช ไม่มีที่ให้จับมากลักษณะงานพวกนี้นะครับผมก็จะจับเต็มองค์นะครับ การหลุดคอนนะครับเพราะว่าไม่มีจุดให้เราประคองได้นะครับแล้วก็ลักษณะพระก็ ค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็ไม่มีบริเวณให้เกาะนะครับผมก็เลยจับทั้งองค์นะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ หยักนี่ก็ตามองค์พระเลยนะครับจับเต็มองค์เลยโอกาสหลุด น้อยมากนะครับ นี่ก็ได้ความแข็งแรงนะครับชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ เป็น พระเหรียญนะครับ พระเหรียญ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณี นะครับ ชิ้นต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับ เขียนไว้ว่าวพ 2555นะครับนี่ครับ ชิ้นต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อปู่วัดโกกากนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เลี่ยมใส่สีนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะครับเพราะว่าใส่สีนะครับ นี่ครับเลี่ยมใส่สี100 บาทนะครับเหรียญถ้าเป็นธรรมดาก็80 บาทนะครับองค์เล็กนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เลี่ยมใสนะครับ โชว์เต็มองค์นะครับ ชิ้นนี้ก็อยู่ที่ราคา80 บาทนะครับองค์เล็กนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเนื้อผงยานะครับ เลี่ยมใส่สีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็ราคาที่100 บาทนะครับใส่สีราคาเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ เป็นพระผงนะครับ ไม่รู้ว่าของที่ไหนเหมือนกันนะครับเจ้าเดียวกันนะครับกับ ผงยาตะกี้นะครับ นี่ครับ องค์ละ100 บาทนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เลี่ยมใสโชว์เต็มองค์นะครับรอยองค์ นะครับจะเห็นจะมองเห็นนะครับงานรูปหล่อผมจะเกาะเฉพาะเข่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใสเห็นเต็มองค์เลยนะครับรอยองค์เลย ราคาก็อยู่ที่100 บาทนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับเป็นขุนแผนนะครับ เป็นเขาถัก ไอ้ทองแดงทองเหลืองโบราณนะครับไว้นะครับ แล้วก็ลูกค้ากลัวพระแตกพระลานนะครับก็เลยไม่เอาออกนะครับก็เลยเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เลี่ยมเก็บเดิม ขององค์พระเลยนะครับ นี่ครับ เลี่ยมใสนะครับเห็นหมดเลยนะครับ ใสเต็มองค์เลยนะครับชิ้นต่อมาเลยนะครับ เป็น หลวงพ่อปู่วัดโกกากนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นลายผ้าสีขาวนะครับ สีขาวลายผ้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้จะวิบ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 วับวับหน่อยนะครับ ขาวลายผ้านะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับงานใส่สีนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับเพราะเรามีสีให้เลือกหลากหลายนะครับเป็น10สีเลยนะ10กว่าสีเลยนะครับ ครับ ครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นคู่แฝดนะครับนี่ครับ ครับ เป็นเหมือน แก้วเหมือนหยกนะครับ สีเหลืองใสนะครับสวยมากนะครับนะครับ เลี่ยมใสนะครับโชว์ทั้งองค์เลย เห็นทั้งองค์นะครับ แล้วก็จะเหมือนกันนะครับทั้งสององค์นะครับสององค์นี้ เจ้าเดียวกันนะครับเป็นเหมือนคู่แฝดเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ท่านก็จะชอบเลี่ยมแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับ เพื่อกันการแตกหักของพระนะครับ ครับ นี่ก็เป็น งานรอบวันนะครับงานรอบวันของวันนี้นะครับ ที่ผมได้ทำวันนี้นะครับ แล้วก็จะได้ ขึ้นงานชุดใหม่ของ เจ้าต่อไปนะครับ งานชุดนี้นะครับก็ทำวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะมากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ว่าช่างมี่จะมีคลิปทำงานส่งงานหรือว่ามีคลิปอะไรต่างๆกับชีวิตประจำวันนะครับ มาให้ดูนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ท่าทรายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ